วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรานั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาดูดวง ประจำเดือนของเดือนมีนาคมว่า ท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลนั้น จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างในช่วงนี้สำหรับดวงรายวันอีกเช่นเดียวกันท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ของราศีตุลในช่วงนี้เราจะมาพูดถึงกันว่าเป็นอย่างไรท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ในช่วงของเดือนมีนาคมก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ดวงของท่านนั้นถือว่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ท่านจะหยิบจับทำอะไรในช่วงนี้ย่อมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นท่านจะทำงานอะไรก็จะเป็นผลดีงานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่โดดเด่นและเป็นงานที่ ยั่งยืนถาวรทำแล้วจะมีชื่อเสียงอีกต่างหากจะทำให้ตัวของท่านนั้น มีคนรู้จักอีกมากมายในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าดีการเงินการทองนั้นก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยหยิบจับอะไร ก็จะมีความสำเร็จนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุล และท่านอยู่ในระหว่างวันอาทิตย์ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านจะมีเกณฑ์ที่ดี การงานการเงินนั้นจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านในเรื่องโชคลาภก็จะมีอยู่อีกเช่นเดียวกัน นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ในราศีตุลในช่วงนี้ต่อมาท่านใดที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ของราศีตุลในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างในช่วงนี้เรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในวันนี้การงานของท่านจะดีท่านจะมีรายรับและก็จะมีรายจ่ายอีกเช่นเดียวกันการงานของท่านนั้น จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆเรียกว่าจะมีทั้งงานหนักและก็งานเบา และมีงานใหญ่งานเล็กเข้ามาสลับซับซ้อนกันอีกมากมายท่านจะต้องรีบทำรีบขยัน ทำอะไรในช่วงนี้ก็ต้องให้เสร็จโดยที่เรียกว่าจะมีคนคอยให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านอีกด้วย ในเรื่องของการงานนั้นทำแล้วก็จะมีงานดีๆเข้ามาเสริมอีกในช่วงนี้การเงินการทองจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงนี้บางทีบางครั้งนั้นท่านอยาก ได้โน่นบ้างอยากได้นี่มั่งก็จะต้องมีรายจ่ายเพิ่ม ขึ้นในช่วงนี้ถือว่าการเงินการทอง ท่านก็มีรายรับและก็เป็นเงาตามตัวจะต้องมีรายจ่ายอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของความรักความใคร่วันนี้ถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดไม่ว่าจะเป็นหนุ่มเป็นสาวจะมีคนแอบมองท่านอยู่เสมอท่านดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรไปในช่วงนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ ในช่วงนี้บางทีบางครั้งนั้นเขาอาจจะมาที่เรียกว่าหาผลประโยชน์ไม่ได้มารักเราจริงเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ของชาวราศีตุลในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ของชาวราศีตุลกันว่าเป็นอย่างไรในช่วงของเดือนมีนาคมท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ของราศีตุลในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทองทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นท่านหยิบจับอะไร ในช่วงนี้จะเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ทำแล้วเงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีเงินไม่ขาดกระเป๋า ในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันงานที่ท่านทำวันนี้จะดีจะมีคนให้กำลังใจและจะมีคนคอยสนับสนุนท่านงานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่ดีเป็นงานที่ยั่งยืนและถาวรอีกด้วยถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับจ้าง ก่อสร้างต่างๆนั้นจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆและจะมีงานเข้ามารอ ตัวท่านท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นการเงินถือดีการงานก็ดีในช่วงนี้คนรักคนใคร่ก็เอาอกเอาใจดีในช่วงนี้ให้การปรึกษาหารือไม่ว่าท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ก็เป็นที่ปรึกษากันได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ถือว่าดวงของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลของวันอังคาร ในวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นดีทำอะไรก็จะมีความสำเร็จหยิบจับอะไรก็จะได้เป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกัน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้าง ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพุธของชาวราศีตุลในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานของท่าน จะมีงานทำอยู่เรื่อยๆจะมีทั้งงานเก่าและก็งานใหม่ ถ้าหากว่าเราเป็นเจ้านายวันนี้จะปวดหัวนิดหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของลูกน้อง บางคนก็มาบางคนก็ไม่มาบางคนก็ลาบางคนมาสายในช่วงนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นหงุดหงิดวุ่นวายใจร้อนเลยในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านระวังเอาไว้ให้ใช้อารมณ์ที่ดีๆมิฉะนั้น ในเรื่องของการงานของเราจะผิดพลั้งหรือว่าจะพลาดพลั้งได้ให้ท่านระวังเข้าไว้ในช่วงของวันนี้การเงินอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงของวันนี้จะมีรายจ่ายอยู่บ้างบางคนก็ต้องจ่ายค่าลูกน้องหรือบางคนก็มาตกเบิกบ้างอะไรในช่วงนี้ท่านก็จะต้องจ่ายถ้าหากว่าเราเป็นเจ้านายเขาแต่ถ้าหากว่าเราเป็นลูกน้องวันนี้เราจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนบางคนก็เอาเงินเอาทองมาให้เราหรือว่าเราจะทำอะไรในช่วงนี้จะได้ดิบได้ดีอีกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินการทองท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ถือว่าการเงินนั้นจะมีจับจ่ายใช้สอยเรียกว่าไม่ขาดมือทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทอง ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสของท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลและเกิดอยู่ในวันพระฤหัส ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้จะมีคนช่วยภาระหนัก หรือว่ามาช่วยแบ่งเบาให้ท่านได้ทำงานที่ดีเกิดขึ้นงานที่ท่านทำนั้นอาจจะมีการเหน็ดเหนื่อยหรือว่าเมื่อยล้าจะมีคนคอยเข้ามาช่วยเหลือท่านในช่วงนี้จะทำให้งานของท่านนั้นแบ่งภาระจากหนักให้กลับกลายมาเป็นเบาได้ ในช่วงนี้ถือว่าการงานของท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกเช่นเดียวกันในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองท่านจะมีรายจ่ายจะมีคนใกล้ตัวจะนำเรื่องนำราวให้เรานั้นเสียเงินเสียทองได้ให้ท่านระวังเขาไว้ในช่วงของวันนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศี ตุลซึ่งอยู่ในช่วงของ วันนี้หรือว่าในช่วงของเดือนนี้ท่านระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานอีกอย่างหนึ่งจะมีการเข้าใจผิดกันในเรื่องของการทำงานวันนี้ถ้าหากว่าเราทำงานส่วนรวมไม่ท่านระวัง อาจจะมีการพูดจาอะไรกระทบกระทั่งกันได้ท่านระวังไว้ในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ในช่วงของวันนี้จะเป็นอย่างไร ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสในเรื่องของการงานการเงินวันนี้ก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีอีกเช่นเดียวกันการงานนั้นที่ทำจะมีคนคอยเข้ามาช่วยเหลือท่านแบ่งภาระจากหนักให้กลับกลายมาเป็นเบาได้คนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจดีจะทำอะไรก็ให้ความปรึกษาหารือการเงินการทองก็มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำเดือนนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างสำหรับท่านใด ที่เกิดอยู่ในวันศุกร์และก็ตรงกับราศีของท่านคือราศีตุลในช่วงนี้ ท่านจะทำอะไรในช่วงของเดือนมีนาคมจะมีความสำเร็จอยู่เสมอท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลและ อยู่ตรงกับวันศุกร์ในวันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านจะดีเกี่ยวกับในเรื่องของการงานท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างสูงการงานของท่าน ที่ลงทุนไปนั้นจะมีโชคมีลาภจะมีกำไรที่งดงาม งานของท่านก็จะถือดีจะถือเรียกว่ามีโชคมีลาภงานที่ท่านทำจะมีความสำเร็จอย่างสูงและจะมีคนให้เกียรติยกย่องท่านอีกในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ก็จะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จเงินทองก็จะมีเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ถ้าหากว่าท่านจะมีแควนหรือว่าจะคบใครให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีบางทีบางครั้งนั้นจะไปเจอคนที่ไม่จริงจังหรือว่าไม่จริงใจอะไรกับเราจะทำให้เราต้องเสียใจได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักให้ท่านระวังไว้ให้ดีในช่วงนี้ ต่อมาก็เรามาดูสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุล และตรงกับวันเสาร์ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ในเรื่องของการงาน การงานของท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าดีท่านจะเหมาะกับการค้าขายไม่ว่าท่านจะขายอะไรในช่วงนี้จะเป็นขายหน้าร้านหรือขายทางออนไลน์ก็ถือว่าจะขายดิบขายดีเงินทองนั้นก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆการค้าขายนั้นจะเป็น สินค้าอะไรก็แล้วแต่ท่านจะขายได้ขายดิบขายดี มีทั้งลูกค้าเก่าและมีทั้งลูกค้าใหม่ๆเข้ามาช่วยกันอุดหนุนท่านอีกท่านจะมีรายรับเป็นเงินเป็นทอง เป็นกอบเป็นกำเข้ามาท่านในช่วงนี้ถือว่าการงานการเงินดี ท่านจะมีเงินมีทองจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรย่อมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้น นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลและ อยู่ในวันเสาร์ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังดวงของท่าน จนครบกันในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไรขอให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนา ฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านใช้ดุลยพินิจหรือว่าพิจารณา ให้ท่านได้ทบทวนดูให้ดีและให้ท่าน ทุกคนนั้นที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคน เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี